บ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ เรื่องเจตจำนงสุจริต ของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ ข้าพเจ้า นายสุรัตน์ชาตลักษณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ ในฐานะผู้บริหารสูงสุดของโรงเรียน บ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ ขอประกาศและแสดงเจตนารมณ์ว่า จะบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามหลักธรรมาภิบาล อย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ จะประพฤติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นหลักสำคัญมั่นคง กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เพิกเฉยต่อการทุจริต หรือใช้ตำแหน่งหน้าที่หาประโยชน์โดยมิชอบ นำค่านิยมของโรงเรียน บ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ มาใช้เป็นหลักในการปฏิบัติงาน อันได้แก่ สัมฤทธิ์ผลของงาน พัฒนาตน พัฒนาคน พัฒนางาน โปร่งใส เป็นธรรม ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ บนพื้นฐานการเห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง มุ่งมั่นพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน รวมถึงปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ คือ เรียนรู้ก้าวไกล วินัยก้าวหน้า กีฬาสร้างชื่อ ยึดถือคุณธรรม ข้าพเจ้าขอถวายสัตย์วาจาว่า จะประพฤติปฏิบัติตนตามรอยพระยุคลบาท และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม จะดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์ สืบสานพระราชปณิธาน ยืนเคียงข้างสุจริตชน เพื่อความมั่นคง ยั่งยืน ของโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ และสังคมไทยสืบไป